ขอบคุณเสียงปรบมือนะครับขอบคุณเจ้าของพวงมาลัย
ครับเสียงปรบมือให้กับนพรัตน์ ไม้หอมนะครับ
ขอฝากผลงานการแสดงของนพรัตน์ ไม้หอมไว้ด้วยนะครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่มีโอกาสทำการแสดง
ในย่านนี้
แล้วก็ทางคณะท่านเจ้าภาพขอเพลงมานะครับเดี๋ยวลองให้ฟังนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นยังไงครับผม
เป็นไรฮะ
อะไรไม่รู้มันอยู่ข้างใน
ใครเสกควายธนูเข้าไปเปล่า
เป็นเป็นโค้งสุดท้ายก็แล้วกันนะครับ
จะบ้าหรือไง
อาโค้ง
เพราะว่าเพลงอีเพลงดนตรีไม่มีนะครับเดี๋ยวผมขึ้นก่อนนะครับ
ครับปรบมือเป็นแรงใจนะครับในเพลงโค้งสุดท้ายของพระเอกนพรัตน์ ไม้หอมขอบคุณครับเสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์
ครับผม ขอบคุณชาวดินแดงที่เพิ่งเดินทางมา
ขออภัยด้วยนะครับดนตรีไม่มีนะครับวันนี้มีกล้องมาเยอะจังเลยพาผมประมาไปหมดเลยเนี่ย รักเราจบลง ที่โค้งสุดท้าย เสียรูปหมดลายเหมือนนิยายวิทย์ ประโยค คู่แข่งแสงสายคงเป็นเพราะชายอับโช
เดี๋ยวเขาก็ทิ่มตา
ค สาวนาแม่ตาสีโศก จึงโบกมือลาความหลัง ไม่คิดไม่ฝัน ว่ามันจะช้ำอย่างน้อยสักคำบอกกันให้รู้ตัวบ้าง จะจากไป พอให้ได้หลบลงข้างทางเสียงอะไร จะมีเศรษฐีเคียงข้าง พี่นั่งน้ำตา ซึม
แม่ชอบ
พูดไม่ถูก กระดูก คนระเบิด ต้องเย็นซึมเซ่อเมื่อเขาควงเธอให้เห็น ต่อหน้าต่อตา คงคิดว่าพี่ทำไม่เป็น หัวใจไม่ได้แช่เย็น มันสุดจะทนทานไว้ รักเราจบลง ที่ตรงผิดหวัง หัวใจพ่ายพัง เพราะเราสู้เขาไม่ได้ อืมลูกใครร้องเนี่ย จบแล้วเกมรัก
เด็กเด็กมันง่วง
บอกแล้ว มึงอย่าเอาลูกมาเลยลิเก
ฮะ อกหักต้องยอมทำใจ ยอดเรียนเล่น
ตาลองไปดูตา
ใหม่ไม่ได้ เพราะรักไม่ใช่ ตู้ เก
เป็นกำลังใจกับพระเอกนพรัตน์
ม
ไม้หอมนะ